ทุกคนพบกับพี่อิ๋วอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่อิ๋วก็จะพา พี่ๆเข้ามาสแกนลายนิ้วมือนะคะ ก็ขั้นตอนอันนี้จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือหรือเขาเรียกว่าทำวีซ่านะคะ ก็คือทุกคนจะต้องมาทำอยู่ที่สถานทูตไต้หวันในประเทศไทยนะคะ ก็คืออยู่ถนนวิภาวดี 66 อันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องเข้าบริษัทก่อนนะคะ บริษัทก็คือจะมีรถไปรับที่หมอชิด สิ่งที่จะต้องนำมานะคะ วันที่เรามายื่นวีซ่าหรือสแกนลายนิ้วมือก็คือบัตรประชาชนตัวจริงนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีการให้เซ็นเอกสารเพื่อรับทราบว่าเราอะไปงานอะไร แล้วก็สัญญาจ้างกี่ปีนะคะ เมื่อทุกคนเซ็นเอกสารแล้วก็ปั๊มลายนิ้วมือรับทราบขั้นตอนทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็รถบริษัทก็จะพาทุกคนเดินทางมาที่สถานทูต เมื่อเข้ามาที่สถานทูตแล้วนะคะ เราก็จะเรียกแต่ละคนตามรายชื่อให้เข้าแถวก่อน เข้าแถวแล้วก็ค่อยไปรับบัตรคิว แล้วก็เข้าไปสแกนลายนิ้วมือนะคะ ส่วนด้านในเราจะไม่สามารถถ่ายได้ เราจะถ่ายได้เฉพาะด้านนอกนะคะ เดี๋ยวเมื่อทุกคนมาถึงที่สถานทูตแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่อิ๋วจะให้ทุกคนมาชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยมาจากจังหวัดไหนแล้วก็รู้สึกยังไงนะคะ จังหวัดไหน
สกลครับ
สกลนครสมัครรู้จักพี่อิ๋วได้ไง
รุ่นพี่ส่งมาให้
ผู้ใดก่อน
รุ่นพี่
รุ่นพี่ส่งมาให้ อันแล้วเป็นคือผู้จากพี่เห็นหน้า
บ่รู้เรื่อง
<laughs> เออ
นายน้ำเพชร
ใคร ไม่มา ดีใจบ่ได้มาวีซ่าละ
ครับผม
หรือว่าเฉยๆดีใจอยู่
ดีใจ
<laughs> มาแต่จังหวัดหยังก่อน
สกล
สกลคนที่สองนี่มาแต่จังหวัดไหน อุดรมาแต่อุดรอ๋อไปงานอย่าง งานก่อสร้างอ๋อ อันนี้ล่ะมาแต่จังหวัดไหน อุดรอำเภอหยัง
อำเภอกุดจับ
กุดจับอันนี้ล่ะจังหวัดอะไร
หนองคายครับ
หนองคายอำเภอหยัง
โพนพิสัยครับ
โพนพิสัยไปงานก่อสร้างบ่
แม่นครับ
อ๋ออันนี้เด็ก ลำปางไปงานอะไร งานก่อสร้างเนาะอันนี้ล่ะ
สกลนคร
สกลนครอำเภออะไร
สว่างแดนดิน
สว่างแดนดินอันนี้ล่ะ
นครพนมบ้านแพง
บุญเลยนครพนมบ้านแพงดีใจบ่
ไม่ดีใจเท่าไหร่
โอ้ยบอกคือไม่ดีใจเท่าไหร่ว่าซั่น เออฮู้บอกว่ามื้อนี้เจ้าของมาเฮ็ดหยัง
มา
รู้มารู้ว่าซั่น
รู้ถ้าไม่รู้ไม่มาหรอก
เออมาสแกนลายนิ้วมือหลังจากสแกนลายนิ้วมือเสร็จแล้วเราก็รอนัดวันบินเออกลับบ้านนั่นแหละบอกกลับบ้านเจ้าสิไปใส่เอ๋
นึกว่าบินแล้วมันยังไม่ติดปีก
โอ้ยใจเย็นๆสิ เออ จังหวัดใด สกลนครอำเภอหยัง
อำเภอสว่าง
สว่างแดนดินมื้อนี้มาหยังนี่
มายื่นวีซ่า
มายื่นวีซ่าอันนี้เด้มาจากจังหวัดใด
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์บอกบุรีรัมย์อำเภอใด
กระสัง
กระสังอ๋ออันนี้ล่ะ มาจากจังหวัดใด
โคราช
โคราชอำเภอใด ฮะจักราชอ๋ออันนี้ล่ะจังหวัดอะไร
สกล
สกลอำเภออย่าง
อำเภอสว่าง
สว่างแดนดินอีกแล้วโอ้มีแต่สว่างแดนดินเยอะมากอันนี้มาจากจังหวัดอะไร
โคราชครับ
โคราชนะคะโคราชอำเภอ
อำเภอประทาย
ปะทายอันนี้ล่ะ ลำปางลำปางใช่ไหมอำเภอ สบปากโอ้อยู่ได้เยอะมากเลยนะสบปากอ่ะอันนี้ล่ะ บุรีรัมย์อำเภออะไร เอ้าพี่สิทธิชัยอยู่ไหนหรอ สิทธิชัยงามสวัสดิ์อะคนไหน ไม่อยู่ไหนนั่นแหละเห็นไหม อะไรนะ บอกว่าเข้ามาแล้วกำลังแลกบัตร เออตกใจหมดเลยอะแต่ไม่เข้าบริษัทหรอ
ไม่ได้เข้าพี่ไม่ได้เข้า
อันนี้ยัง
เราชื่ออะไร
อันนี้อะไร โอ้ยทีมไซส์ก็มีถังขยะ
Number 4 เชิญหมายเลข329ที่ช่อง4ค่ะ
พบกับพี่อยู่อีกแล้วนะคะ บริษัทยังค่ะ บริษัทยัง บิ๊กวันมื้อนี้มาเฮ็ดหยังจากมื้อนี้ ยื่นวีซ่าอันตอนนี้อยู่ไสคุณจักบ่เนี่ย สถานทูตเนาะบริษัทตัวต้มยังบ่
บอครับ
บ่ได้ไปแน่นอนเนาะ
ครับ
<laughs> ขับอย่างเดียว โอเคมื้อนี้มายื่นวีซ่าแล้วแล้วก็รอแจ้งบินเด้อจ้าผู้ใดอยากมีโมเมนต์แบบนี้ก็ ถามพี่ๆเขาตื่นเต้นบ่
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นบ่หันไปทางนี้
นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยเนาะมาแต่หลากหลายจังหวัดจ้ะฟังนี่ฟังนี่ มีแต่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยเห็นบ่ผู้บ่าวซ้ำหน่อยติดเลยนะคะ บริษัทบิ๊กวันเด้อจ้าเบอร์โทรศัพท์พี่อิว0983944699โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ